อ๋อพี่น้องเอ้ยเห็ดเห็ดเห็ด
ออกแล้ว
จอดเลยครับ มีแต่ดอกงามๆเลยมันแล้ว ดอกใหญ่ๆสวยๆสวยๆงามๆเลยครับ
ดูสิ
สะโอนนี่ครับ
มันอยู่ในไหนเด้ ช่วงไม้ก็สิหลายค่ะ เนาะ
อืม
ก็มือว่าช่วงไม้หลายแฮะ
เห็ดละโงกเหลือง หาเห็ดละโงก
ละโงกดงจ้ะดอกก็สิใหญ่เนาะ
มื้อนี้เบิ่งก็จูใจเลยครับเห็ดงามแฮง สะใจอีหลีครับ ออกข้างทางเลยครับพี่น้อง เห็ดละโงกขาวครับ ดอกใหญ่ๆสวยๆ มาห่มก็คือเก็บครับออกอีกครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เวลาตีห้ากว่าแล้วครับฟ้าสางแล้ว กว่าจะขึ้นมาได้ครับถนนเละแห้งครับ ดอกใหญ่ๆ เห็ดละโงกขาวครับ ออกข้างทางเลย โอ้ดอกใหญ่ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมก็สลัดนะครับพาขึ้น ภูบ้านคำบากครับ แต่เสาทางเลเนาะสลัดเนาะ
จ้ะ เออ
เขามากับพ่อเลย
เออ ใหญ่แห้งเนี่ย
โอ้โหเห็ดละโงกขาวยักษ์
ฝนมันตกเมื่อวาน ใหญ่อยู่แต่ออกบ่หลาย
ดอกใหญ่ๆสวยๆ เอาเฉพาะดอกตุ้มเลย โอ้สวยแฮะ ครับ ดีเลยครับ อ๋อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ออกแล้ว
จวดเลยครับ มีแต่ดอกงามๆเลยมันเฮา พี่ ดอกบ้านบ่ครับวันนี้ ขัดดอกงามเลย ครับสลัน เก็บอยู่มือนี้มาบ่ทันครับนี่เห็นปะ เรืออยู่ พูดครับก็มีออกอยู่ ออกเรื่อยๆไหม เปียกฝน
เฮ็ดฝน เฮ็ดหยังเนี่ย
ว่านก็ตกต้นคำแห้ง นี่ต้องพูดเลยครับต้องลางบ่ตกเลย ผมใส่สุดกันฝนลงไปนี่เขาแนมหน่อยแนมหนาอยู่ <laughs> แล้วก็แนมหนาอยู่ เต็มบ่ใส่เสื้อกันฝน เด็กกระบอกหัวดังทึ่งผู้ตกแห้งครับ สวยๆงามๆเลยครับ ช่วงแรกผมพากันมาหาหมายครับก็บ่ค่อยได้เฮ็ดครับ ตอนนี้เขาว่าเฮาหมายแล้วเนาะออกออกรอบนี้บ่พลาดครับแฟนกันได้เบิ่งจูใจแล้วครับ ลุ้นกันต่อครับ ต่ออีกแล้วครับ อืม สุดอ่อนเฮ็ดละโงกเลยนี่ มีเด็กรุ่นไข่เป็ดไข่ห่านทั้งนั้นเลยครับ เบิ่งครับ เต็มไม้เต็มมือเด็กเลย สวยๆครับ
หมดกันเนาะ
ดอกตุ้มของเห็ดเหยื่อไผ่ครับ โอ้
พี่
สะโอนแห่งพาด
มันอยู่ในไหนเลย
ไม่ต้อง
ดอกมันขึ้นเลย มันต้องมีไข่หลายอยู่เลย
ครับออกอ้อมต้นไม้
มันโตมันเลยโผล่ ช่วงไม้ก็สิหลายค่ะ เนาะ
อืม
คือหมู่ว่าช่วงไม้หลายแฮะ มันก็ทันได้ขึ้นเลย
มีแต่ไม่ต้องไม่ต้องหนา
บ้านถิ่นเลย มื้ออื่นมา ไข่ยังมีอยู่
ที่เหลือก็เอาไว้ เบิ่งเฮ็ดเท่าที่ละครับมื้อนี้ผมบอกเลยว่าโอ้โหสุดยอด ดอกงามแน่ ออกอยู่ข้างโพนเลยครับ
ไข่เต็มเลย
โอ้โห อ่อนดีครับ
โอ้ย
ของผลเลยข้างในเลย
อืมแม่นจัง
ข้างพี่ก็แม่นเลยเดี๋ยวครับ
อืม
แม่นอยู่ จะจะกินหมด
เอา
ก็มีนะครับ
เอาหาปลาไหน
ลงไปตามแหงบ่มีเห็ด เห็ดออกอยู่ส่วนด้านบนบน
มันใหญ่เลย มันออกหลายเลยมันบาง
ผิดรูปวะ เนี่ยต้องมีละงาก
โง่
บ่บ่ ถ้าบ่ขึ้นดอกขึ้นรูปบ่เอาครับ มีความเสี่ยงสูง เขาจะเน้นแบบว่าเห็นเป็นดอกสีเลย
ไม่คัดมันเนาะ
หากไม่ร้าย
มันบ้าเนาะ
บ่บ่ <laughs> เฮ้ยแค่
มันออกยังไงอ่ะมันคือแบบทรงบ่งาม
พาเบิ่ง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 
บางทีมันออกสลับ
โอ้ยบ่แม่นเด้อบ่แม่น
บ่แม่น
เออบ่แม่นบ่แม่นเมื่อกี้ก็บ่แม่นแน่เห็นดอกน้อยเมื่อกี้นี่
มันให้ถึง
นี่อันนี้บ่แม่น
มันเป็นไม่ดอก
อืมบ่แม่นเอาแต่ตัวมีดอกนี่ เป็นเห็ดละงาก
ผสม
ขึ้นผสมกันเลย นี่ครับ เห็ดละงาก จะเป็นรูปมันบิดบิดเบี้ยวๆเลยอันนี้แม่นบ่ล่ะมันจะเบิ่ง ละงากวะพาโลด ละงากเห็นบ่บ่มีสปอร์ตัวละโงกตัวสปอร์ใหญ่ ออกผสมกันเลย อันตรายครับเช็คดีๆด้วยครับเวลาเก็บเห็ดครับ เบิ่งครับออกมาดันพ่นๆเลย ละโงกขาว ดอกใหญ่ไข่ใหญ่สิ
มันขาวพัง หมูป่านะ
อืม
มันตีทางเลย ออกลาแฮะ มีปีนี้เนาะ
เก็บมวนกลัวอยู่สังขะ เพราะว่าเห็ดออกหลายแล้วก็เส้นทางขึ้นยาก
ออกทั่วแล้วคนบ่หลาย
แม่น เห็ดละโงกเหลือง นับเบิ่งครับหมู่นี่จักดอกครับ ดอกงามๆเลยสิ ใส่กระตากันพอลูกพี่ เห็นแต่ว่าก็ได้ หล่นมือมาแล้วครับ นี่จุ่มนึงครับ ถัดกันมา ละอองฝนเริ่มขึ้นครับเป็นไอหมอกที่ถึงภูเขาครับ เบิ่ง พอเห็ดผึ้งแดงครับ
ขาแม่
ไงเนี่ยเลยครับนี่ บ่เหงาบ่เหงาเลย พูด
ดอกแม่
<laughs> โอ้แต่ละดอกครับ
ขา
สะอ่อนอะไรดิ
ใหญ่
นี่ ขาเห็ดละโงก
ละโงกดงจ้ะดอกก็สิใหญ่เนาะ
ด้านหน้าครับ มันนี้เบิ่งก็จูใจเลยครับเห็ดงามแฮง สะใจเลยครับ ดอกชมชม นี่เห็ดละโงกขาวครับ ซึ่งแตกต่างจากเห็ดละโงกดงนะครับเบิ่งเห็ดละโงกดงครับสีต่างกันบ่ นะครับขาวจะดอกน้อยกว่าเห็ดละโงกดง ละโงกขาวสีต้องออกอยู่แถวภาคเหนือ
ไม่โขดหินจ้ะ
แม่นเป็นขาวๆเลย ทางบ้านเราออกเป็นละโงกดงผสมกัน
ดอก
เหลืองผสมขาว
ดอก เห็ดภูเขา เห็ดภูเขา
ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงกว่าจะเก้าโมงแล้วครับ
ไปเก็บอีกสองอัตรา
<laughs> ได้ลุ้นกันต่อ เต็มกระตาแล้วครับ เอาละหาออกครับ อันนี้ออกอยู่กลางทางเลยครับ ละโงกเหลือง
มันมีเห็ดออกปลาปลายเลย ออกหลายเนาะ
ออกทั่ว
บ่เคยได้เก็บก็ได้เก็บ มันออกเรื่อยๆจ้ะออกออกแบบออกอีหลีเลย
ดอกไง
น้ำ
เอาบ่เขาเอางามๆงามๆดี เต็มกระตาแล้วครับ ครับสรุปผลงานของมื้อนี้เฮาครับ เต็มกระตาครับใช้เวลาเก็บบ่โดนครับถือว่าเห็ดออกหลายแห้งมื้อนี้ได้หลากหลายเห็ดครับทั้งเห็ดผึ้งแดงเห็ดละโงกเหลืองขาวแล้วก็ ละโงกด้งครับเติมกันไป มาแต่เช้าๆเนาะกับทางขึ้นค่อนข้างจะยากครับเพราะฝนตกเมื่อวานนี่ก็ตกแห้งครับแล้วมาซ้ำอีกที่ตอนเช้า นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ครับแม่นมักครับอย่าลืมใส่กดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามช่องอะลางสะออนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมกับสลัดน้ำในนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เต็มครับ
เก็บกำลังงามๆเลยจ้ะ
อืมแกงแสบทำนี่
จ้ะ
ครับเห็ดที่คัดออกนี่ผมบ่ได้เอาไปขายหรือว่าจำหน่ายนะครับ เห็ดนี่ผมจะให้เฒ่าแม่นะครับ
ให้ผู้เฒ่าจ้ะผู้ใดเพิ่นบ่ได้
แม่นครับ
ก็สิให้เพิ่นไปกิน
มื้อนี้ยายกับตานะครับรถเพิ่นพังอยู่ตั้งทางลงตั้งแต่ทางขึ้นว่าไงเราย่างขึ้นมาตั้งแต่ด้านบนครับบ่ได้เห็ดเลยนี่จะเก็บไว้ให้เราครับ
เอาไว้ให้เราไปขายพอได้ค่าซ่อมรถจ้ะผู้เฒ่าเนาะเดี๋ยวต้นย่างมาไกลแฮงได้ขนาดวัยรุ่นขับรถ
โอ้ สองกิโลกว่าแล้วครับลงไปด้านล่างแม่
นี่ละโงกแดง
ให้ยายนี่เดี๋ยวครับเก็บไปเรื่อยๆ
ยายถือมากแฮง
<laughs>
เขาไปตุ้มให้ล้วนๆ
เพราะว่าโซนที่เฮามาเก็บนี่ก็ตากับยายมาบอกไว้นะครับ
อืม
ก็ซ้ำเฮ็ดเพิ่นแล้วเนาะแต่ว่าเฮามาก่อนซื่อๆ <laughs> เอาเอาให้ยายละแบ่งๆกันไปฮักแพงแบ่งปันครับรถเราซ่อมแล้วก็ซ่อมอีกแต่เมื่อวานนี่ตอนขาลงก็หัวเทียนบอดตาเราก็เสียสละได้ครับเรามีหัวเทียนอย่างหนึ่งให้หน้าเพิ่นอีกผู้หนึ่งครับผมเห็นแล้วผมก็โอ้เป็นภาพที่ประทับใจแฮงการที่ขึ้นมาเก็บด้านบนนี่ก็เฮ็ดให้เราเห็นในมุมมองอีกที่บ่เคยเห็น
มิตรภาพ มิตรภาพจ้ะ
อืม
มันก็มีหลายรูปแบบหลายคนหลายสไตล์เนาะ
เป็นความรู้สึกดีๆครับ
อืม
เฮาก็มาพ้อแฟนคลับมานำ
เอฟ ซี ร่างสะอ่อนเก็บอยู่ผู้นี่หลายเด้อบ่บอกกันบ่มี
นี่อุ้ยหลายเลยเนี่ยว่ามันกระจายหน่อยๆนะครับนี่เบิ่งคือหน่อยแต่เบิ่งกินน่ะเอาในนี่
มาเหมามาเหมาจ้ะมาเหมาร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
<laughs> ฮะเดี๋ยวจะเข้าหากันต่อครับ
ตลาดเฮ็ดเด้อจ้ะนี่
อืม นี่เห็นอ่ะที่นี่ก็มัน
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งจ้ะร้อยหนึ่งมาเหมาสาวหลันเด้อ
โล โลโลกว่า